ครับผมดาบตำรวจบรมรักษาเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนสนเทียนทะเลลักลอบเล่นการพนันแทงไฮโลกัน
นายคนนี้แทงไฮโลอยู่ครับ เจ้ามือหยุดเขย่านานแล้วครับ แต่นายเนี่ยไม่ยอมแทงสักที
เฮ้ย
อะไร
เอ็งจะแทงก็แทงสักทีดิวะ
เดี๋ยวขอคิดก่อน
โอ้โห คิดอะไรนักหนาเนี่ยตั้งนมตั้งนานเนี่ยคิดอยู่ได้ไฮโลมีแผนแค่เนี่ยเอ็งรู้ไหมวันหนึ่งเนี่ยเล่นได้ไม่แค่กี่ตายก็เพราะเอ็งคิดอย่างนี้แหละ
เฮ้ยไฮโลไม่ต้องคิด ฟังเอาใครเขาคิดกัน ยังช้าอยู่ช้ากว่าเก่าอีก
เฮ้ย เมื่อไหร่เอ็งจะแทงเนี่ย
คิดอยู่
อีกละเอ็งคิดอีกแล้วเนี่ยโอ้โห อะไร
มันบ้าจี้
ฮะบาจี้เหรอวะ
เออนี่นี่เดี๋ยวเองตะโกนดังๆให้มันตกใจนะแทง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 รับรองมัน
อ๋อบ้าจี้เออก็น่าจะใช้ได้นะจะได้เร็วขึ้นมั่ง
ตะโกนเลยแทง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 มันแทง
ตะโกนเลยนะ
เออตะโกนเลยแทง
เอาเลยนะ
เออแทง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 สมิธเลยเฮ้ยด้ามไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยมันละมันคนละแทงกันมันตกใจแทงซะจริงเลยแทงด้วยมีดว่ะเฮ้ย
เอ็งบอกแทง
อ๋อ เฮ้ย ก็แกแหละคนบ้าจี้เล่นด้วยไม่ได้นะครับเมาจริงก็ไม่ได้จบไม่สวยสักคนก็มันบ้า
แทงที่แทงที่ ไอ้คนบ้าจี้เขาก็ตกใจ ตกใจไอ้มีดที่เขาปอกปอกแทงเจ้ามือไฮโลแล้วก็
ขอขอบคุณดาบตำรวจวัลลภบุญรักษาเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.เทียนทะเลเจ้าของเรื่องแทงเพราะบ้าจี้